เออ ลึก ถึงเลย เกี่ยง งามงาม
อืมหำบักตาลงอกเป็นแต่หยอกยาวๆ ผ่านี่เต็มเลยได้นี่โถ่ นี่แต่บักตาลงอก
คืออยู่ข้างนอกอันนี้
ตัวนี้แห้งลงเลิกเลย
พวกพวกเขาทมไว้อันนี้นะ ขุดลงไปมึงดู
ช้ำซี ผ่ากิน อืมกดลงไป
ฮะ เลิกอะไร ยัง
บัดเมื่อจะเก็บเอามาผ่า
อืม นี่จะบอกให้ นี่จะสอนให้ อ่า ฮ่า
ช่างมันปะปะ
สิขุดนะ
มักตาล โถแค่มันนะกะ งอกบักกะลายนะ อืมเคียงกุยเลย
ปลา
ปลา ป่งหากลงเหลิกแล้วมันก็เป็นนะอันนั้นเจ้ามันจะเต็มแล้วนี่ฮะ
เอามือพาให้แบบนี้
เอาป้าเมียนบัดเมื่อจะเอามา สิ
อืมกดโหลดผูก ใส่ไหวๆด้
กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดีว่าปะลุงสบายดีเบิดทุกหม่องทุกบอด สบายดีเบิดสุขุสุคนเนาะสบายดียามเช้าๆเมื่อนี้ก็มาพบมาพอกับน้องกันอีกแล้วพี่น้องช่องสาวหลาปันนา
โอ้ยขึ้นเล็กแค่นี้
<laughs> คลิปนี้น้องกันกะ คุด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  คุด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 จีโล คือเลิกเถอะฮะ คุดจีโล <laughs> ป้าติ
อ่าแม่
ฉันสุดเสียมยังบ่ถึง
หากระถึง
ถึงแล้ว
อืม
แม่มันถือเสียมลงไปนำบ่จ้ะมันจังเลิกแท้
กูเรียกว่าได้
ช่องบ่
จักเลย
คุจิหล่อย่านนี่ม่วนแน่พี่น้องเอ้ยมังหูก็สองโต
บ่มีตัวนี้
มังหูก็โตเดียว
เกี่ยงงามตัวนี้
อีเกียงอีกแหละ ไม่ใช่ คือหมานแท้หมานแต่อีเกียงมึงเนี่ยโตว่าไงพี่น้อง
ปลาเหลือตัวนี้เลย
เด้นี่ฮะแม่นบ่นี่ คุณเบิ่งดู
ใส่อยู่ไว้ไว้แล้ว
ใส่พลังงานหลายบ่
เจ๊อีกแล้ว
นี่ แมงจีซอน อีเกี้ยงอีกเลย
เจี๊ยบ
โอ้สประมาณแต่อีเกี้ยงซะอื้อมีแต่ตัวไข่เต็มท้องเอง
มีสองเด้อตัวนี้
ฮะ
มีสอง
มีหูสองหู หูสองหูบางทีก็ตัวเดียวบางทีก็สองตัว
มีตัวเดียวสะ
<laughs>
ไป
ใกล้ๆกันเลยพี่น้องเว้ย
เอ้ากูสองตัวนี้ตัวนี้มันเออเดี๋ยว สองหูกันแล้วนี้
เรียกว่าสองหูกำลังยิ้มว่าซ่าน
เก็บเดียว
เก่งอีกแล้ว มื้อนี้น้องกันก็มาเด้พี่น้องได้แต่ตัวแม่ไข่
นี่ทางนี้
ใช่ อืมเบิ่งเนี่ยก้นไข่เต็มท้องอ่าง
มันจะเกี้ย
อยู่อ่างผู้
ตายแล้ว
ถ้าลุ้นน้ำกันคนนี้สิมีจักโต หนึ่ง
ไม่ใช่ได้ชง
เอาไปไหน
คนเอาขุดเหมือนนะก็มีสองตัวได้ไหม ขุดได้เลย
เดี๋ยวว่าตัวเดียวสิบ่จักสองหู
นั่น มักยัง
สอง
กูด
มีแต่อีเกีย อ่อนหวยพี่น้องเอ้ย น้ำหวยกระบกเบิดเลยเด้
ว้าย หมดยังหอดเขียดเลย
<laughs> มือได้ว่างๆสิพาพี่น้องลงมาหาเขียดอยู่หวย
อีกชิดหนึ่ง
น้ำหวยบกเลย มาคุ้ยเขียดทรายหรือคือเขียดจีน่าน้อยอุ้ยอุ้ยอุ้ยตื่นได้ งูเป็นหรืองูตาย งูตาย <laughs> งู
มันจะแห้ง
งูตะแฮ เป็นคนที่บ่ชอบงูซะเหลือเกิน เห็นงูแล้วโอ้ยเหม็นเด้ <laughs> เหม็นงูตายพี่น้อย มาหอดพี่จึงได้กิน ตอนอยู่ไกลๆบ่ได้กิน
เราได้กินกันเลย ไปเลย นี่แหละแม่ตอนนะคะเอามาก็เขาอีโมเอียมเขามาง่ายอันนี้แหละครบเป็นสิบเลย นี่แหละเขาได้สามโต
บรรยากาศทางก้นพายประธานเนาะพี่น้อง เฮ็ดออกอีกเลยพี่น้อง เฮ็ดย่างเฮ็ดอีหยัง มือ มือ มือกับเปื้อนแต่เสียพี่น้อง
เธอ
จักโต
ครัวเธออยู่ครัวใหม่
คนละไขว้คนละโตกันแล้วแบบนั้น
เอ้า ไม่ใส่อยู่ห้อง
<laughs> ขุดไปขุดมาหูเสียเสียแค่ยาวพายมาเฉยๆบ่ได้จ้อยโอ้ย
เฮ็ดได้เฮ็ดอย่างในใส่ไหม
นี่แม่พี่น้องดอกหญ้าธรรมชาติจะมางามแท้
เขา นี่บอก
พี่ หาขุดแถวแคมป่าแคมไหนาเขาเจ้าพี่น้อง
เอาเสือไปเลย
มึง
มันจะตื้อ บ่คือเขาไปเหมือนนะ
งามอะไร ดอกหญ้าเอาเอาเอาแตนบ่ ฮะ
แต่ เออ
<laughs> น้องกันพาไปตี <laughs> เมื่อนี้น้องกันม่านมานพี่น้องเอ้ย เพิ่นได้แต่พูดละสองละสองอยู่เลยเลย
เออนี่คือได้ซองดูบ่
มื้อนี้เขามาสองคนกับน้องกัน น้องเบิดบ่ได้มานำ
อ้าวงูนี่ก็ซองอยู่บ่ได้นี่ตัวหนึ่งเห็นบ่
น้องเบิดไปอยู่น้ำห้ำตรง
น้ำหนองของเพิ่น
น้ำหนองทรายเพิ่น บ่ได้มานำฝนตกก็เลยบ่เอามานำ ฝนตกก็บ่ได้แห้งดอกพี่น้องเอ้ย พอดีแสบแหยบแหยบแหยบ
พอดีดินลาย
พอปะพอดินลาย มันหางใหม่บ่ฮะ
อืมมันหักไม้หนักไว้ มันก็สลัดได้มันหยุดในหักไม้
อืมฉลาดไปหลีอยู่ในหางใหม่
ตัวผู้
ตัวพัวบ่ อืมแต่มาตัวใหญ่แท้
ไม่สนบ่ หางพี่
บางทีเพิ่นก็แยกหูกันอยู่นะครับ บางทีเพิ่นก็อยู่หูเดียวกัน
บางทีผมสี่หาหูกอะบางทีกับไปอยู่หูเดียวกันสลัดได้
มีบ่
จะติดท่านถึง
ยังบ่ถึงอยู่มันสิจกกับจกขี้เข็บสิเมียนมืออยู่ดอก
ตัวได้มีตัวเดียวเลย คือมีสองหู อ้าว บัดนี้คือมีหลายหูแถบ
<laughs> แต่สิได้อยู่พี่น้อง ขุดไปขุดไปหลายหูหลายหู
เอาไว้แล้วมีสามสี่หู เดี๋ยวมันก็มีอีกนะหมูไม่หูตัวนี้หูกี่ตัว หูตัวที่หูกี่โล นี่
เมียบ่บัดนี้ เมียก็ตัวบักใหญ่
สลัดเนี่ยวะ
<laughs> เห็ดเมียนหลายหูบัดนี้ค่ะเห็ดเมียนหลายหูหลอกคนเนาะพี่น้อง บรรยากาศ อยู่ป่าอยู่ดงพี่น้องเอ้ย
เคลื่อนครัวก็หอดไข่มันเห็นว่า
ในนี่ควายหลายหลาย น้องกันขุดอยู่ไหวๆพี่น้องเอ้ย นี่ควายจิหล่อ จุพูนจุพีนอยู่ เอฟ ซี บางคนเฮาก็ เว้าว่า ขุดไปหลายมันบ่เบิดบ่ซั่น บ่เบิดดอกพี่น้องเอ้ย บ่แม่นสิหาแต่เฮาไผก็หาคือกัน มันก็หากันแบบนี้คุปีก็บ่เห็นเห็นเบิดเด้เนาะ ผู้ควายหนึ่ง
ก็ไปคุดจ้ะ พูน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 อยู่
เฮ้ เฮ้ จุนพูนจุนพีน เพราะว่าคันเฮาบ่ขุดเดี๋ยวมันก็ตายคือเก่าเด้พี่น้อง ฮอดยามตายมันก็ตายเนาะ ถึงเฮาบ่ขุดมันมันก็ตายคือเก่าปีหน้ามันก็มีใหม่แม่แม่นึงมันก็ออกมาจากแม่จักร้อยโตเนาะ ปีหน้ามาก็หลายคือเก่าพี่น้องเอ้ย <laughs>
เบิ่งแต่ไข่มัน
ไข่มันแม่นึงเป็นร้อยเนาะครับ
แม่คงไว้ถ้าอยากให้มันออกไป
เฮาก็บ่ได้
ไข่มันไข่ไว้เบิด
เพิ่นไข่ไว้เลยได้พี่น้องยามนี่นะเพิ่นไข่พังดินเมียนมันฮ้อนยามมันก็ออกมาอีก เบิ่งไหนเนาะ ขุดด้ามบาทกระเทิงก็มีเลย บ่ต้องใส่แห้งหลาย <laughs> ขุดในเดียวกระเทิงเลยพี่น้อง จบมั้ง เธอมันมีสองโต เฮ็ดอีหยังพี่น้อง เฮ็ดอะไรเนี่ย บ้านชาวหลาเอิ้นเฮ็ดซีนพี่น้อง อยู่ในเหงาโพ โอ้น้องกัน เอาขุดแถวเป็นแปลนพี่น้องเอ้ยห้ามบุเขาหกมื้อนี้ เขาไปหกมันยุงลาย หาขุดไปแถวเดินนี่เนาะ เป็นอะไร <laughs> ขุดไปขุดมาก็เมื่อยเลยพี่น้องมาเบิ่งผลงานมื้อนี้
มัน มันเฮา
เบิ่งเนี่ย น้องการขุดถึงกิโลถึงมันน้องการขุดคนเดียวมัน มันเทียนหรือว่ามันหนกเนาะพี่น้อง หัวนี่ใหญ่กว่าหมูมึงเนี่ยจุดสามดามเสียม
หัวตัวให้เดียวของตัว
น้องการขุด
หักโกย
หาหกเครือเนาะครับเอาเก็บใส่ถุงนี่ลูก
กินแล้วเฮาก็ได้อยู่เฮาบ่ได้ขุดเฮาขุด
แม่ใส่ถุง เดี๋ยวบัดนี้เฮาสิมาสรุปผลงานมื้อนี้นะพี่น้อง ของน้องกันได้นี่พี่น้อง ของน้องกัน
เฮาเฮาขุดมัน
<laughs> เต้นยัวเหี่ยยัวเหี่ยพี่น้องเอ้ยตัวนี้ของน้องกันเนาะ ของ แม่น้องกันนี่สิบ่เห็นคักปานใดดอกพี่น้องใส่ใบไม้ เดี๋ยว เดี๋ยวเห็นมันเต้นให้พี่น้องเบิ่ง
อีกอะคงจะอ่า
ก็สิได้อีดอกประมาณร้อยปลายเนาะครับ มันก็เก็บใส่ถุง
ผูกบ่ดอยหนึ่งมัน
<laughs> ใส่ถุงผ้าพี่น้องเอ้ย บัดนี้ก็สิพากันกลับแล้วแหละสองแม่ลูกกะบรรยากาศกะบ่มีแดดเด้อพี่น้องเอ้ย ครึ้มฟ้าครึ้มฝน หิวข้าวเลยก็สิพากันเมื่อแหละบัดนี้ มาสอง สองชั่วโมงสามชั่วโมงแล้วบ่จ้ะนี่ คลิปนี้เราก็จะได้จบสำนี้เนาะพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องสาวหล้า บ้านนานำเด้อพี่น้องผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัยหลายๆให้พี่น้องอยู่ดีมีแฮงเบิดทุกหม่องทุกบ่อน
สบายดี
สบายดี